พริกดกดกพี่น้อง เป็นตาตำน้ำพริกกะปิแซ่บคัก
หน่วยเขียวกับเก็บเอาโลดหน่วยแดง
บ่ทันได้ว่าง เอาเสื้อผ้าแม่ใหญ่มาส่งซื่อๆ โหระพาก็เป็นตาแกงเขียวหวานแซ่บคักกินกับลาบ
เออนั่นแหละใส่ไว้เก็บไว้ได้ประมาณจักโลนี่
ดกตัวพี่น้องดก ปลูกไว้น้ำหัวเด้อ <laughs> เฮ้ยเก็บไปประมาณกิโลหนึ่งบ่ ผักบุ้งกันเอามาใส่อันนี้ลอยน้ำซื้อได้พี่น้องมึงนะ มึงนะเขาเก็บ พอได้เก็บขายตัวมือละ100พุ่น <laughs> เก็บไปขายได้คาบละ100พุ่นนะ ปลูกใส่กระถางซื้อๆกับคาบละ100พุ่นเด้อพี่น้องกำละ10 บาท ปลูกน้ำสิล่ะนี่มึงนะปลูกใส่กระถางไว้ โอ้ยพริกก็งาม ป้ากล้วยกัน
เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นประกอหน่อย
เห็นแล้ว โอ้ยอันนั้นก็ไปพิงต้นไม้ดีคัก
นะ เอาหมดนั่นแหละ
โอ้ยเอาจัก2 เม็ดก็พอแล้ว
เม็ดละกิโลมันตัวพริกเฮา
<laughs> เม็ดละกิโลเออ โอ้ยเป็นจะแซ่บเถี่ย
ยายนีกินหรือเปล่ายายนี
โอ้ยยายนี่บ่เคยกินเฮ็ดจังได๋สิได้กินเนาะนี่เนาะ สวัสดีค่ะคุณยายทำไมอยู่มืดตึ๊ดตือจังเลยคะ
เปลืองไฟ
โอ้ยเนาะ กินข้าวก็กินมืดๆพี่น้องเบิ่งแม่ข่อยกินข้าวกินมืดๆ
เหลี่ยมตาเหลี่ยมตา
กิน เหลี่ยมตาพะนะ
ผู้ลูกนั่นผู้ลูกนั่นสิหา
ผู้ลูกกันตาสิบอดแล้วบ่เห็น
ผู้ลูกนั่นมุ่นหาตาสิบอด
<laughs> แต่ผู้แม่นั่นเปิดไฟกูเหลี่ยมตา
ลูกปิดลูกเปิดแม่รักปิดลูกให้หลังข้าวเดียวแม่ปิดกลับมาลูกเปิดลูกให้หลังข้าวเดียวแม่ปิดนี่จื้อ
แม่ปิด เอาตะ
มาลูกมา มาเร็วเร็ว
เอากระต้าผ่ามาส่ง เก็บไปส่งเงี้ยนพุ่นแล้ว
แม่หนูให้ยายนี19 เม็ดแล้วเหลือ 12 เม็ด
หันษา หันษาไม่ฟังแม่เลยแม่บอกว่าเก็บให้เยนีให้หมด ไม่ฟังแม่เลย
เออเอาลงไป
เก็บให้หมด
เก็บบักพริกให้ว่านเห็นบักพริกดูสวนเขามันงามพริกขี้หนูตำมาเป็นตะตำกับปีแซ่บเนาะ
เอาลูกมา
อันแม่เขาก็เลยบอกว่าอยู่เทิงเฮียนก็มีว่าซั่นว่า อันผู้หลานสาวก็เลยนับหน่วยให้ตั้งว่า19หน่วย
ได้ครกหนึ่งตัว เผ็ดเด้พอได้ครกหนึ่งเด้เออ
ได้โคกหนึงเออหลานสาวก็เลยนับให้10ตั้งว่า19หน่วยให้หลายเติบอยู่ว่าซั่นว่าโอ้ยนะเอามาเอามา
หน่วยละกิโลเนาะเด้
หน่วยละกิโล โอ้ย
กระเป๋า
หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
เอาไปเบิ้งดูเจ้าไปเบิ้งว่าบางถาดนะ
ดูได้เลยดูได้เลยเปล่า
คัน
แต่มันก็ว่าหลายดอกเก็บได้มือละหาหกหน่วยมันแดงนะ
เออ
เก็บ
5 6 หน่วยมีแต่สีส้ม
ไหนเอาหมดยังเนี่ยถามจริง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันทำไมน้อยอ่ะ
หมดแล้วไม่เชื่อไปดูในตะกร้าได้เลย
ไป เบิ้งอยู่บังกันถาดอยู่บังนั่นเบิ้ง
บ่ ไปเบิ่งก็ไปเบิ่ง
บ้านหกหกได้กำลังสิเก็บบ้าน
ว่าก็สร้างเฮียนตัว
อันนี้ อันนี้
โอ้กำลังสิเจ็บจัดบ้านใหม่บ่
มันหมดแล้วนี่ หมดแล้ว
อ่ะไป ไปเบิดแล้วก็เบิดตัวเนาะเฮ้อเขากำลังอัน
หมดแล้ว
จัดห้องครัวใหม่พะนะเบิ่งห้องครัวก็หกอึ่งตึงอยู่พี่น้องอ่ะ เอาจัดก็จัดนะจัดก็จัด ไม่หยังล่ะคุณยายมานี่สิไปไว้ให้ไปเข้าไปล้างมือ โอ้ยโอ้ยเมินซะเนาะนางมาซุ่มซี่ซุ่มหาบ่ได้เด้อเมินเด้อนี่พี่น้อง
กำลังสิเข้าไปเก็บบ้านเนี่ยน่ะ
โอ้ย
เก็บทั่ว
ว่าไงครับพี่ว่าไงครับ โอ้ย
ปิดเปิดพัดลมให้แม่หน่อยพี่เปิดพัดลมให้แม่หน่อยอ่ะมากินมากินมันสิได้กันบ้อนบ่อิ่มมันงอแง
เอาเปิดเปิดเปิดพัดลม
อันบ่อิ่มงอแง
ปล่อยถิ่มไว้เด่นทั้งห้อง
เก่งมากมา
มาลูกมา
เอาหอบเสียผ้าไปส่งพญายหัวตะมา
ฟาด
เมื่อเราบอกมาเก็บเมื่อเราบอกอันนี้ได้หน่วยดิบเก็บเอาใส่อันนั้น
ฟาดเล่นเกมกัน
มาลูกมา
เล่นเกมกัน
มื้อหน้าก่อนมื้ออื่นก่อนจังสิมาเก็บ
ฟาดเล่นเกมกันเฮ้ยยิงยิงยิง
มื้ออื่นก่อนจังสิมาเก็บ
โหฟาดโลบบัดตายเลยโว้
มาลูกอ่ะ คันบ่เก็บมันหล่นนะหน่วยแดงนะ
เออเออแต่มันก็มีหน่วยเหลืองหลายอยู่
มันสิหล่นทางล่างมันก็สิเก็บยากคันหล่นเราเก็บยาก
สิเฝ้าเมียปล่อยเด็กน้อยถิ่มไว้สองคนมันสิอั่นฆ่ากัน บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
มาลูกอ่ะ
มื้อนี้ซักแต่เสื้อผ้าผู้เฒ่าสองเฒ่า กับเมียนตารางเฮียน ผักบุ้ง กำลังแตกพี่น้องมันก็มีหลายอยู่หน่วยสุกนี่มันสุกนำซุมื้อตัวนี่ โอ้ยงามคัก ดกคัก ดกอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ดกเนาะ ดกอยู่ แต่ว่า มื้อหน้าก็นั่งสิมาเก็บ มื้อนี้คือสิเก็บบ่ได้ดอก แต่คันเก็บได้มื้อนี้ก็ได้ตำน้ำพริกกะปิแล้ววะ สิพาไปเบิ่งหลานหลานสิให้พี่น้อง หลานข่อยสิให้สิแอว เท่านี้ล่ะจ้า